สวัสดีครับแม่ตุ้ยครับ สวัสดีครับ
แม่ตุ้ยสวัสดีค่ะ
ครับถูกกำเงินเลยครับคุณยาย
กำเงินเดือน
จ่ายค่าลอตเตอรี่ที่บ่ครับ
เออ
เอารางวัลที่หนึ่งไว้ละ
เอารางวัลที่หนึ่งไว้แล้วครับ FC เนาะมาติดตามเป็นโค้งสุดท้ายครับแม่ตุ้ยฝันดีอยู่บ่ครับ
ยังมาบ่ฝัน
บ่ฝันเลยบ่ครับนี่
บ่ฝันบ่ฝัน
โอ้ย
บอกตัวเดียวเลย
บอกตัวเดียวเลยบ่ครับ เสียงดังๆเลยครับคุณแม่
รูปเท่าไหร่ก่อน
ตัวเดียวเลย
ที่บ่
เศร้าเลยบาท
เออบอกตัวเดียวอุ้ยเสียงดังๆนี่ครับรถมันผ่านแจซ้าย
ตัวเดียว84ตัวเดียว
84
84ตัวเดียวเลย
มาแต่ใส่
ตัวเดียว
แปดสี่เลยมาแต่ใส่
ไหลมาแต่ใส่แล้ว
ได้มาแต่ใส่
บอกเพิ่นเลยมันเพิ่นเลยมาบอก84
อันตรงมีแม่
อุ้ยต้องมี
มีต้องมี
เจ้าที่เจ้าทางบ่ครับ
เจ้าทางบ่ครับ
ลูกชายสองคนมาอยู่นั่น
โอ้ลูกชาย
กำลังสิเริ่มมา
ห่วยเป็นลูกกอกบ่ครับ
จักกำลังสิเริ่มมา
โอ้
เออ
ตัวนี้เอาละ
ลูกชาย
ลูกชาย
กุมารทอง
เป็น
กุมารทองบ่
เป็นเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่ครับ
เด็กน้อย
โอ้เด็กน้อย
เรียงกันกองหรือมันสิเป็น11ก็บ่ฮู้
มันมาเว้าใส่หูเลยบ่ครับนี่
เออ
84 84ที่บ่ครับ
มันบอกเด็กแม่อีแม่เด็กออก84มันบอก
ห่วย
84
มาบอก
อีแม่เลขออก84
เอาแห้งเลยบ่ อีแม่เรียกอีแม่
เสียงดังๆแหน่มันว่าจังไดก่อนครับ
มันบอกแม่อันสิมาอยู่นำอันเด็กสิออก84เด้อหวดมันว่า
โอ้ย FC หูยินบ่เนาะบาดนี้พอเทื่อง <laughs> ยินคอยแต่เนาะบาดนี้
ตัวเดียวเท่านั้นล่ะ
ตัวเดียวแข็งๆเลยนะ
ตัวเดียวเห็นแขนครับผู้ถ่าย
บ่หลายโต
84
84 8
สามตัวอันชุดเก่ามันเป็นตัวไหนครับคุณแม่ตุ้ยจำได้บ่ครับ
ชุดเก่ากัน
ที่ฝันว่าเอ้า
1 161แล้วก็16 163
161 163
อืม
ชุดเก่า
เก่า
ชุดเก่า
161กับ163เนาะครับเนาะ
แม่น
บาดนี้ลูกชายสองคนมาบอก ครับ
เป็น11ก็บ่ฮู้เด้อมันเหี่ยงมันเหี่ยงกันมันติดทอมันทอกัน
โอ้
เด็กน้อยสองคน
แต่ว่ามันห้องบอกกัน84
แต่ห้องบอกคุณยินกับหูเลยละ
มันยิงกับหู
เอ้ยเอาลอตเตอรี่ไปเป็นปึกเป็นว่าพุ่น
เตรียมไป
เตรียมจ่ายเงินค่าลอตเตอรี่ครับ
ลอตเตอรี่มา
พอเทื่อง
ลอตเตอรี่ครับ
บ่ได้ซื้อบ่มี
ครับ
อืม
ถามเมื่อวานบ่มีจักโต
เมื่ออันเลขที่ซื้อบ่ครับ84บ่ครับ
บ่มี
เอารางวัลใหญ่ก็คือ
ครับ
มันเบิดมันบ่
มันเบิด
เพราะว่ามันสิหอดหมื่นเขาดอกมันเบิด
มันเบิด
อืม
เหลือน้อยๆใบเหลือที่หาใบหนึงไอ้ชุดเอามาขายให้บ่มี
ครับเพิ่นจะซื้อเพิ่นจะได้84ลอตเตอรี่
ครับผม เป็นเลขสิ่งลี้ลับมาบอกลูกชายครับ FC ก็คือกุมารทอง มาบอกของแม่ตุ้ยเนาะครับเนาะเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลงเบิ่งครับงวดวันที่16ตุลาคมพศ2567ครับอันผีเจ้าที่มาหาบ่ครับคุณแม่ตุ้ยครับ
มันบ่ฮู้ตัว
บ่ฮู้บ่มาเนาะ
มา
เอามาแต่กุมารทองก็เอากุมารทองครับสั้นๆนี่ครับ
มันบ่มีอันนี้ดอกไปมันกุมารทองเนื้อจังได๋ดอกมันหันบาดมันไม่เด็กน้อยมาดินเด่นอยู่กองขี้ดินทรายนี่นำ
คือคน
มาเล่นอยู่กองดินทราย
ครับ
เด้กองดิน
ใช่ ทราย
กองทรายสูงๆ พุ่น
กองทราย
สองคน
นี่อยู่บ่อนแค่แยงหั่นมันเด่น
แค่แยงเลี้ยงเด่นยันบ่ครับ แค่แยง
มันเด่นอยู่หั่นน่ะ
แพงแยงพุ่น
นี่
เขียวๆ นั่น โอ้
เด่นอยู่นำกัน
สองคน
เจ้าของก็นั่งเล่นอยู่ฟากหน้ารถหั่น
ครับ
มันก็เล่นอยู่หั่นสองคน
มันว่าจังได๋ก่อครับ
ก็เต้นย่างย่าง
เต้นให้เบิ่งเนี่ย เด็ก
เต้นย่างย่าง
เอาครับ
ตัวไหนก่อครับ มันบอกตัวไหนก่อครับ
84 กันนะ
84
มาบอกแม่ตัวเดียว 84 บ่ครับ
โตเดียวเด้ บ่หลายตัว
แคนแคน
แคนแคนเลย
ครับผม เอาขอบคุณครับแม่ตุ๋ยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ตุ๋ยเนาะครับเนาะ เป็นตัวเลข 8484 ครับ แล้วก็บ้านเลขที่ 163 แล้วก็เลขอีก 161 นี่มาแต่ไสก่อครับคุณแม่
ก็อันเรื่องเขาเจ้า
โอ้ ครับ โอเคครับเนาะ ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับ ขอให้มีโชคใหญ่กับแม่ตุ๋ยของเฮาครับ ขอบคุณครับแม่ตุ๋ยครับ สวัสดีครับ ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ FC เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากครับ ไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ จังหวัดสุรินทร์ เกจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขาย ไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถืกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับ นางถ่าอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่อง อบต. นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆ เลยเนาะ
อยู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้ บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้ เออ
อธิษฐาน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง
ลูบหัว ลูบหัวสาม ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม มาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ